หลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์ตัว MagSafe Battery Pack ไปนะครับ เป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดจุด บี จุด ศูนย์ นะครับ ก็ผมได้ลองใช้งานแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า happy นะครับ กับการที่มันชาร์จไฟเร็วเร็วขึ้นนะครับ คือหนึ่งเนี่ย ที่รู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือเวอร์ชันเก่าเนี่ย เมื่อเวลาเราแปะแบตเตอรี่แพ็คเข้าไปแล้วนะครับ มันเริ่มการชาร์จเนี่ย ถ้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับใน iPhone เนี่ยมันสูงอยู่นะครับ มันจะปล่อยการชาร์จช้ามากนะครับ แล้วถ้าในกรณีที่เราแบบชาร์จไปด้วยนะครับ มีการใช้งานเล่นเกมดู YouTube ดู TikTok หรือดูอะไรก็ตามนะครับ เมื่อมีการใช้ ห้าจี หรือการใช้ทรัพยากรตัวเครื่องค่อนข้างเยอะเนี่ย มันทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยค่อยๆลดไปเมื่อมีการใช้งาน หลังจากที่อัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก็จากที่ผมได้ลองชาร์จ สองสาม รอบนะครับ ก็คือมันจะชาร์จให้กับตัวโทรศัพท์เนี่ยได้อยู่ราวๆประมาณ สี่ สามสิบ กว่าๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่หนึ่งเลยที่จะรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือตัวอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่แพ็คนะครับ มันจะสูงกว่าของเดิมนะครับ ก็คือมันจ่าย เจ็ดจุดห้า วัตต์อ่ะ มันก็อุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นตามธรรมชาติของมันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ที่ทำให้ตัวแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยการใช้งานสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ใช้ไฟเร็วขึ้นนะครับ แบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของการใช้งานเยอะๆแล้วตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันลดลงนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครใช้ตัวแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้อยู่ อย่าลืมไปอัพเฟิร์มแวร์กันดูนะจ๊ะ